เหรียญสังฆาฏิใหญ่บล็อกตอขีดหลังลายผ้า เอ๊ะ ตอขีดหลังลายผ้า เขาดูกันอย่างไร โอเคครับ เหรียญรุ่นนี้ก็โดยส่วนตัวผมว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ วิธีการดูอย่างแรกนะครับ ว่าตอขีดดูยังไงใช่ไหมครับ ให้สังเกตตรงคำว่าธรรมวิตโกนะครับ ตอเต่าตัวเนี้ยจะมีเส้นขีดลงมาโชะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวส่องให้เพื่อนดูครับ เห็นกันไหมครับ ตอขีดครับผม อ่า เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงช่วงนิ้วมือของท่านเจ้าคุณนะครับ ตรงนี้นะครับจะแตกเป็นแฉก จะไม่เหมือนเหรียญอื่นๆนะครับ เหรียญอื่นเนี่ย ตรงนิ้วท่านเนี่ยจะแตกไปจนถึงตรงช่วงอุ้มมือนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยจะแตกเป็นแฉกครับ เดี๋ยวเราลองสังเกตไปพร้อมกันครับ อาจจะต้องพลิกเหรียญตะแคงเหรียญหน่อยนะครับ จะส่องยากนิดนึง แต่พยายามจะส่องให้เพื่อนเห็นครับ เห็นไหมฮะ อ่า จะแตกเป็นแฉกแบบนี้นะครับ ขวามือเรานะครับ หรือตรงช่วงด้านซ้ายของท่านเจ้าคุณนะครับ ตรงช่วงหัวเข่าตรงนี้ครับ จะมีริ้วริ้วตรงนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมว่าเก๊ของเก๊เนี่ยถอดลำบากนะครับ ตรงช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลงกล้องให้เพื่อนดูครับ ถัดไปนะครับเพื่อนให้สังเกตนะครับ ใต้เข่าของท่านเจ้าคุณนะ ในนี้เนี่ยจะมีแท่งคมๆเลย สองแท่งอยู่ตรงนี้นะ คมๆเลย จะพยายามส่องให้เห็นนะ แต่ว่าเหรียญตรงนี้จะส่องยากมากๆเลยครับ เห็นกันไหมครับ <laughs> จะค่อนข้างโฟกัสยากนิดนึงครับผม อ่า คมๆแบบนี้นะครับ สองแท่ง ชึบ ถัดไปนะครับ ให้สังเกตนะครับ ข้างหน้าผากท่านนะครับ ตรงนี้เนี่ยท่านจะมีเส้นเลือดขึ้นเลยนะครับ ช่วงดวงตาของท่านเจ้าคุณนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีในตาแล้วก็มีเปลือกตาชัดเจนนะครับ ข้างหูนะครับ ก็จะมีเส้นแตกคมๆอยู่สองเส้นด้วยครับ เดี๋ยวส่งกล้องให้เพื่อนดูครับ เห็นกันไหมครับ นะครับ ริมฝีปากท่านนะครับ ช่วงข้างตานะครับ นี่เดี๋ยวตะแคงเหรียญปุ๊บ เราก็ส่องลงไป อ่า นะครับ ช่วงตรงคางนะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆ ตรงนี้ท่านจะมี ท่านจะมีเส้นเลือดขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ตรงข้างใบหน้าท่านเลยนะครับ เห็นไหมฮะอ่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับเพื่อนๆให้ดูเข้าไปตรงช่วงไหปลาร้าของท่านเจ้าคุณนะครับในไหปลาร้าเนี่ยแกะได้คมมากเลยนะครับแกะได้คมเป็นแท่งมีเส้นซ้อนและข้างในเส้นซ้อนนะครับในช่วงไหปลาร้าตรงช่วงนี้นะจะมีเส้นขนแมวนะวิ่งสับทีๆเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยของเก๊ถอดลำบากนะครับให้เรามองให้คมเข้าไว้มองให้คมเข้าไว้แล้วเราจะเราจะได้ไม่พลาดนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมแรงเงาให้เพื่อนๆดูข้างในเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะจะมีเป็นเส้นขนแมวนะครับตรงนี้จะส่องยากนิดนึงแต่ถ้าเราได้เห็นองค์จริงเราจะรู้เลยว่าคมแบบเนี้ย เก๊ทำไม่ได้ครับ เล่นง่ายนะครับใครบอกว่าเหรียญของท่านเจ้าคุณเล่นยากนะครับจริงๆผมมองว่า มันมีเก๊มาตั้งแต่โบราณแต่ถ้าหากว่าเราศึกษาอย่างดีนะครับเชื่อว่าพระเครื่องของท่านเจ้าคุณวัตถุมงคลที่ท่านเจ้าคุณได้อธิษฐานจิตจะเป็นที่นิยมและเล่นหากันในวงการมากขึ้นครับผมก็จะพยายามเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผลักดันวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณให้เป็นที่นิยมในวงการมากขึ้นครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็ดูต่อกันเลยนะครับปึ๊บเหรียญนี้จริงๆเล่นง่ายนะฮะพลิกไปด้านหลังครับ โอเคเหรียญนี้จริงๆค่อนข้างเล่นง่ายนะพลิกไปด้านหลังปึ๊บหลังลายผ้าเราดูกันยังไงอ่าหลังลายผ้าจะต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่คือหลังลายผ้าดูให้คมไว้นะครับดูให้ลายผ้าคมไว้นะต้องคมแบบนี้ครับถ้าคมแบบนี้โอกาสโดนเก๊เนี่ยต่ำมากเลยครับ ต้องคมแบบนี้อ่าเนี่ยหลังลายผ้า ตอขีดหลังลายผ้านะครับหลังลายผ้านะ ดูความคมในยันนะในยันตัวสุดท้ายในยันน้ำเต้านะเห็นไหม อ่า นี่ต้องคมแบบนี้เลยนี่คือหลังลายผ้าและหลังลายผ้าเนี่ยจะให้ดูจุดสังเกตสังเกตหนึ่งนะครับก็คือตรงตัวนี้นะครับจะเป็นตัว N ครับ หรือบางคนจะเรียกว่า W ก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็เรียกว่าตัว N ครับผม ตัวนี้เนี่ย ให้ดูเนี่ย ปึ๊บจะเป็นเหมือนตัว N นะฮะ และข้างๆตัว N เนี่ย ข้างๆตัว N นะครับปึ๊บชึบ ข้างๆตัว N นะครับ จะมีเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยคู่กับด้านหน้าตัว N อยู่ บางคนก็เรียก W นะผมก็งงเหมือนกันแต่ผมก็เรียกตัว N นะครับ อย่าลืมนะครับข้างๆข้างๆเส้นนี้จะมีเส้นเส้นหนึ่งเนี่ย ข้างๆตัว N เห็นไหมฮะ อ่าจะมีเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นเนี้ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดจ่ายตังค์เลยนะ เนี่ยเส้นเส้นข้างตัว N ชึบ เห็นไหม อีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะแทงทะลุเข้าไปทะลุเส้นบังคับพิมพ์ แทงทะลุเข้าไปเกินเส้นบังคับพิมพ์จนสุดเกือบสุดขอบเหรียญเลยฮะแทงทะลุยาวทะลุยันมาถึงยันน้ำเต้าเลยนะ ปึ๊บ เนี่ยส่องยากนิดนึง เดี๋ยวลองกลับเหรียญให้เพื่อนๆดูครับ เพราะถ้ากลับเหรียญน่าจะชัดกว่า เพื่อนๆก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ครับ ตะแคงเหรียญส่องตัว เอ็น ใช่ไหมข้างๆนะ ทะลุไป ทะลุไปถึงยันน้ำเต้าเลยนะ อ่า ทะลุไปถึงยันตัวแรกเลยนะ ต้องชนอย่างนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแท้ ต้องคมอย่างเงี้ย ของเก๊มักจะถอดตื้นเบอร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็เราก็มาจบที่ตัวตัดกันนะครับ ตัวตัดเหรียญรุ่นนี้นะครับ เล่นง่ายมากๆเลย ในความคิดผมนะฮะ เล่นง่ายมากๆ คือเหรียญรุ่นนี้จริงๆผมมองว่าค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพราะว่าหลังลายผ้าตอยาตอขีดหลังลายผ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยช่วงตั้งแต่หนึ่งถึงสองนาฬิกานะครับ ตรงขอบเนี่ยจะสับแบบ เป็นเหมือนฟันเลื่อยอะครับ สับตรงเนี้ยฟึบเข้าไป สุดฟันเลื่อยนะจะเจอร่อง สุดร่องนะครับ ตรงคอเหรียญจะเจอแท่ง เหรียญรุ่นนี้เลยเล่นง่ายครับ แต่ว่าบางคนนะ โดนมาตลอดนะ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้จริงๆอะมองไปปื๊ดคนที่เป็นนะวืบเดียวนะ แท้เลย เห็นไหมเพื่อนๆ อ่า เป็นเหมือนฟันเลื่อย สุดฟันเลื่อยจะเจอร่อง ดูนะ สุดฟันเลื่อย จะเจอร่อง เห็นร่องไหมเพื่อนๆ เป็นเหมือนฟันเลื่อย เห็นไหมฮะ สุดฟันเลื่อยปุ๊บ เป็นเหมือนฟันเลื่อยนะ สุดฟันเลื่อยปุ๊บจะเจอร่อง สุดร่องปุ๊บจะเจอแท่ง <laughs> จบเลย แท้ดูง่ายครับ แล้วหูเหรียญนี้นะครับ จะคล้ายๆทอขีดนะครับ ทอ เอ่อ คล้ายๆทอขีดก็คือว่าหูเหรียญตรงนี้เนี่ย จะบินบินแล้วก็ปลิ้นปลิ้นออกมา บินบินแล้วก็ปลิ้นปลิ้นออกมา อย่าลืมนะครับ จุดสำคัญเลยนะ ช่วงหนึ่งสองนาฬิกานะ จะสับคล้ายๆฟันเลื่อย สุดฟันเลื่อยจะเจอร่องนะครับ ไปอีกแท่งหนึ่งปุ๊บ ในคอเหรียญนะ จะสับถี่ๆนะครับ ก่อนคอเหรียญหนึ่งขยัก จะเจอแท่งแท่งหนึ่งของผมฟัว ตรงนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองซูม เดี๋ยวลองลงกล้องเพื่อนๆดูครับ อันนี้จะต้องส่องหน่อยฮะ เพราะว่าตัวนี้จะซูมยาก เห็นไหมฮะ คมกริบเลย เล่นง่ายฮะ ตัดเป็นธรรมชาตินะครับ ดูปลิ้นให้เป็นธรรมชาตินะครับ ปลิ้นให้เป็นธรรมชาติ อ๋อ และอีกหนึ่งจุดครับ เกือบลืมไปก็คือว่าตรงช่วงขอบเหรียญนะครับ หรือว่าตรงรอยกลึงพิมพ์ บางคนก็เรียกรอยเหยียบพิมพ์นะครับ รอยกลึงพิมพ์ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเส้นคล้ายๆวงเดือน แล้วก็ขยักไปหนึ่งขยัก แล้วก็บุ๋มเข้าไป เนี่ย เป็นแอ่งเข้าไป มีรอยกลึงพิมพ์แบบนี้ชัดเจน แล้วก็แอ่งเข้าไป ตัวนี้แท้เลยครับ อ่า อย่าลืมฮะ เส้นนี้สำคัญนะครับ ทะลุเข้ามา ถึงยันน้ำเต้าตัวแรก ดูนะครับ ดู ให้คมแบบนี้เอาไว้ทั่วเหรียญนะ ต้องคมแบบนี้ทั่วเหรียญนะครับ นะ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมก็จะขึ้น insert ภาพตัวตัดให้เพื่อนๆดูด้วยครับ เป็น insert ภาพตัวตัดที่เป็นรูปศัตรูครับ อ่า ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนกันไหมฮะ อืม ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงแถวๆช่วงไหล่นะครับ ก็จะเห็นเป็นเป็นอ่าเป็นติ่งติ่งนะฮะใหญ่ๆออกมา ช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้ จะสับเป็นแท่งแบบทีๆเข้าไปทีๆสลับฟอนต์ทีสลับฟอนต์หยาบเข้าไปนะ แต่ว่าตัดแบบนี้คือตัดแท้นะครับ ไม่ใช่สับละเอียดเหมือนผ่าเกนะครับ ไม่ มันคนละแบบกันนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้เพื่อนดู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูก่อน เห็นไหมฮะ เล่นง่ายครับ เล่นง่าย นะฮะเล่นง่าย ขออนุญาต insert ภาพมาอีกฝั่งนะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นวิธีการดูเหรียญตอขีดหลังลายผ้า ยังไงก็ฝากติดตามรับชม Open Amulet Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ต้องการที่จะแบ่งปันหรือต้องการที่จะส่งมาให้ผมเช่าบูชาวัตถุมงคลของท่านเจ้าคุณนรรัตน์ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้นะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณครับ และสวัสดีเจอกันครับ